สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูยอดผักหวานป่าผัดไข่ครับ จะมีผักหวานป่าสดๆเลยครับ ไข่ไก่ครับ พริกกระเทียมโขลกครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ พริกแห้งกระเทียมที่โขลกครับ คั่วกระเทียมให้หอมครับ หอมได้หอมได้ที่แล้วใส่ไข่ลงไปครับ คั่วไข่ให้สุกสักนิดนึงก่อนนะครับ ค่อยใส่ ผักหวานป่า ใส่ผักหวานป่าลงไปเลยครับ เรามาปรุงรสกันครับผม รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ ซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ยอดผักหวานป่าผัดไข่ครับ อร่อยอร่อยครับผม